สวัสดีครับ พี่กีตาร์นะครับผมจากร้านต้าร์ขายทุกอย่างนะครับ ก็ นะครับ จากที่ถามมานะครับ ก็ บางคนนะครับ format แล้วนะครับ ใช้ PSP นะครับ format Memory Stick แล้วนะครับ ไม่เจอไฟล์ ISO นะครับ ในกรณีที่เป็นแบบนี้นะครับ มักจะเกิดขึ้นกับกรณีที่เครื่องของท่านนะครับ เป็นเมนบอร์ดรุ่นนรกนะครับเขาเรียกกันนรกครับ คือมันไม่ค่อยดีนั่นแหละครับ นั่นแหละครับ แต่ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะ คือสมัยก่อนมันแปลงยากนะครับ แต่ตอนนี้มันเสร็จหมดแล้วครับ แปลงได้หมดแล้วนะครับ ก็ ส่วนบอร์ดที่เรียกว่าบอร์ดนรกเนี่ยครับ มันจะมีเฉพาะรุ่น1นะครับ แล้วก็รุ่น2บางรุ่น 1,000 นะครับ แล้วก็ไม่ใช่1,000 1,000 ไม่มีนะครับ จะมีรุ่น 2,000 ที่เป็นบอร์ดด้านหลังรุ่นหลังเลยนะครับ เพราะว่าบอร์ดแรกเนี่ยรุ่นแรกเนี่ยล็อตแรกเนี่ยมันจะเป็นบอร์ดสวรรค์มานะครับ แปลงได้หมดนะครับ แต่ตอนหลังก็ทำมานะครับ เป็นถ้ามันแปลงยากครับ ก็เลยเรียกว่าบอร์ดนรกนะครับ แต่ตอนนี้ปัจจุบันนี้ทำได้หมดแล้วนะครับ แล้วก็มีตั้งแต่ รุ่น 2,000 ขึ้นไปนะครับ 2,000 3,000 โกนะครับ แล้วก็มี รุ่นอะไรนะที่เป็นรุ่นใหม่นะครับ ก็เป็นตัว E นั่นแหละครับ 1,000 2,000 E นั่นแหละครับ นั่นแหละครับผมรุ่นใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวนี้ผมจะมาทำให้ดูนะครับว่าถ้าหากว่าทำไปแล้วนะครับ มันไม่ขึ้นนะครับ เราจะวินิจฉัยว่ายังไงนะครับกรณีนี้นะครับผมจะขอformat memory stick นิดนึงนะครับ มือข้างเดียวนะครับก็ค่อยถนัดนะครับ ยังไงไปช้าๆหน่อยนะครับ อ๋อผม format ไปแล้วนะครับงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาไปเสียบใน card reader นิดนึงนะครับ ผมเสียบ card reader เรียบร้อยแล้วนะครับ memory card เสียบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นะครับขึ้นมาแล้วนะครับ ก็มาดูกันนะครับ จะไม่มีไฟล์ ISO ขึ้นมานะครับ ให้เรานะครับ create ขึ้นมาเลยนะครับ โดยไปที่ new ครับ คลิกขวานะครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็ไปที่ new ครับ แล้วก็ create ไฟล์ที่เป็นโฟลเดอร์ขึ้นมาครับ แล้วพิมพ์ว่า iOS นะครับ ตัวใหญ่นะ เอ้ย ไม่ใช่ iOS ISO นะครับ ISO นะครับ แค่นี้เองครับ นะครับ แล้วเราก็ ลองครับ เอาเกมนะครับ ไปใส่ไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเกม ไฟล์เล็กน้อยนี่แล้วกันครับ ใส่ไว้นะครับ ใส่ไปแล้วนะครับ แต่ใส่แล้วนะครับ เครื่องยังไม่เจอเกมนะครับ ต้องทำการแปลงนะครับ ตอนนี้เรามาดูวิธีการแปลงนะครับ ว่าจะทำยังไงนะครับ กับเครื่องบอร์ดนรกนะครับ เราต้องรู้เฟิร์มแวร์ก่อนนะครับ ว่าเฟิร์มแวร์ของเครื่องนี้นะครับ เป็นเฟิร์มแวร์อะไรนะครับ นะครับ อย่างตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเฟิร์มแวร์ 6.61 นะครับ เราก็ไปหานะครับ ไปหาอะไรวะ ผมไปไหนแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ โอเคมาแล้วนะครับอ๋อลงเกมเรียบร้อยนะครับ เราดูที่เฟิร์มแวร์กันนะครับ นะครับ ดูครับ ของตัว 6.61 ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ต้องไปหาโหลดมานะครับ หาโหลดได้ทั่วไปเลยนะครับ ก็จะพิมพ์ว่า เดี๋ยวผมพิมพ์ให้ดูก็ได้อะนะครับ นะครับ พิมพ์อะไรดีล่ะเดี๋ยวก่อนนะ PSP นะครับ CFW นะครับ 6อ๋อนี่ไงเจอแล้วครับ เนี่ยครับ ก็หาโหลดมาได้ทั่วไปเลยนะครับ โหลดมาแล้วก็มาแตกไฟล์เก็บเอาไว้นะครับ เก็บไว้แล้วนะครับ เราคลิกไปครับ สมมติว่าผมแตกไฟล์มาแล้วนะครับ ก็เข้าไปครับ จะได้ไฟล์แบบนี้มานะครับ คลิกเข้าไปทีครับนะครับ คลิกไปทีครับ ในนี้จะมีไฟล์อยู่3ไฟล์นะครับ เราย้อนกลับมาครับ มาที่ตัวนี้ครับ คลิกขวานะครับ เพื่อ Copy นะครับ แล้วเอาตัวโฟลเดอร์ตัวนี้ครับ โฟลเดอร์ครับ มาใส่ไว้ในนี้ครับ มาใส่ไว้ในห้อง PSP ครับ กด Paste ครับ นะครับ มันจะให้ยืนยันนะครับ เพราะมันมีไฟล์โฟลเดอร์อยู่แล้วครับ เราจะให้กดทับไหม กดทับเราก็ yes เลยครับ ตอนนี้ในไฟล์ก็จะมี3ตัวนี้อยู่แล้วนะครับ คราวนี้เราก็เอา Memory Card นะครับ มาเสียบใน PSP ครับ นะครับ ผมเอา Memory Card นะครับ เสียบเข้าไปใน PSP แล้วนะครับ เราก็จะได้โฟลเดอร์ตัวนี้มานะครับ นี่มาแล้วนะครับ ในกรณีนี้นะครับ เครื่องตัวนี้นะครับ ยังไม่ได้แปลงนะครับ ยังเป็นโฟลเดอร์เฟิร์มแวร์เดิมอยู่นะครับ เราก็ต้องทำการแปลงก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าเอาตัวนี้มาใส่แล้วเล่นได้เลยนะครับ ยังนะครับ ต้องทำการแปลงก่อนนะครับตอนนี้จะมี3ไฟล์ครับ ไฟล์อัปเดตครับ นะครับ ไฟล์อัปเดตก็สามารถกดอัปเดตได้เลยครับนะครับ ก็มันจะขึ้นมาครับ กด X ยืนยันการอัปเดตครับ ผมกด X เลยนะครับ มันก็กดอีกทีครับปึ๊ดนะครับ ทำการ มันจะทำการ Copy ไฟล์ทั้งหมดนะครับ ลงไปในตัวของ PSP นะครับ แต่บังเอิญตอนนี้เนี้ยผมแปลงแล้วนะครับ มันอาจจะขึ้นสั้นๆครับให้ยืนยันอีกทีนะครับ แต่ถ้าหากว่าใครยังไม่ได้แปลงนะครับ ก็จะเป็นตัวหนังสือสีดำๆนะครับ หน้าจอดำๆเมื่อกี้มีตัวหนังสือยาวๆๆขึ้นมาเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ เราแปลงเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ มาที่โฟลเดอร์อีกตัวหนึ่งนะครับ นะครับ มาที่โปรเนี่ยครับ นะครับ มาตัวโปรตัวนี้นะครับ ตัวที่2นะครับ ก็สามารถกดเข้าไปได้เลยครับ นะครับ เกมก็จะ ปรากฏขึ้นมาครับ จริงมันปรากฏมาแล้วล่ะ เพราะว่าเมื่อกี้ผมเครื่องมันแปลงมาแล้ว เครื่องผมแปลงไว้แล้วนะครับ นะครับ ในกรณีนี้นะครับ อันนี้แปลงเกมแปลงแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ กรณีนี้นะครับ บางคนนะครับ อาจจะทำการปิดเครื่องนะครับ ปิดแบบ shutdown นะครับ ก็คือปิดเครื่องแบบ shutdown ให้ค้างเอาไว้นะครับ นะครับ แล้วเปิดเครื่องใหม่ครั้งหนึ่ง นะครับโอ้ยังไม่ shutdown เลย เอาใหม่นะครับ ผมก็จะกดทีนะครับ กด shutdown ครับ กดค้างเอาไว้ครับ เพื่อเป็นการเกิดเครื่อง shutdown นะครับ ผมเปิดใหม่นะครับ ถ้าหากว่าเรา shutdown ได้ถูกต้องนะครับ เครื่องจะทำการ restart ขึ้นมาใหม่นะครับ นี่ครับ แบบนี้ครับ คือ restart ขึ้นมาใหม่นะครับ คราวนี้เกมจะไม่หายไปนะครับ ก็ กดเข้ามานะครับ จะมีตัวเดิมนะครับ ตอนนี้นะครับ ตัวนี้เราอัปเดตไปแล้วนะครับ เราไม่ใช้ นะครับ เราสามารถลบทิ้งได้เลยนะครับ ผมยังไม่ลบนะครับ ผมยังไม่ลบนะครับ ผมนั่นทำให้ดูก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นตัวอัปเดตครับ ตัวนี้คือตัวเข้าเกมนะครับ หรือที่เขาเรียกว่าตัว Hen นั่นแหละครับ นั่นแหละครับ ที่ผมพูดบ่อยๆว่าไม่ run Hen นะ run Hen นะ ไม่ run Hen นะ นี่คือตัวนี้ครับ กดเข้าไปครับ ถ้าหากแต่เมื่อกี้นี้จะดูว่าเกมยังไม่มีออกมานะครับ
แต่ให้เรียน แบบเรียนวิชาแบบ มหาลัยเขาแบบเสาร์อาทิตย์ต้องแบบ บอกเข้าถึงต้องกลับ
ดูที่เกมมาหรือยัง เกมมาแล้วนะครับ แค่นี้เองครับผมนะครับ นี่คือผมมาไขปริศนาให้นะครับ เพราะเครื่องรุ่น 2,000 บอร์ดที่เป็นเรียกว่าบอร์ดนรกนะครับ มันจะค่อนข้างยุ่งยากนิดนึงนะครับ มันจะไม่เหมือนที่เป็นบอร์ดสวรรค์ สามารถทำเกมฝัง สามารถที่จะทำโปรแกรมฝังลงไปในเครื่องได้เลยนะครับ ในกรณีนี้นะครับ ถ้าหากว่า คุณไปลบมันออกนะครับ อย่าไปลบนะ ออกก่อน ออกจากเกมก่อน
นั่นแหละแล้วแม่เอาเลยเอาไปหนึ่งภาษาเดียวเลย
ก่อนครับ ไม่ถนัดนะครับ
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เรื่องมันไม่ได้บอกอะไรเลย ไม่ค่อยใส่พวกวิทยาศาสตร์เลยโอ้โห
นะครับ
ไม่เอาเลย
ในกรณีนี้นะครับ คุณจะลบไฟล์ นะครับ เอาใหม่ นะครับ ไฟล์ตัวนี้คุณลบได้นะครับ เดี๋ยวผมลบให้ดูเลยนะครับ นะครับ ลบให้ดูเลยนะครับ นะครับ ตอนข้างล่างอัปเดตก็ลบได้นะครับ เพราะเราอัปเดตไปแล้วนะครับ เครื่องมันจำแล้วนะครับ แต่ตัวนี้ลบไม่ได้นะ ตัวนี้ห้ามลบนะครับ อย่าลบนะครับ ถ้าลบไปแล้วนะครับ เกมเข้าเกมไม่ได้นะครับ มันก็จะค้างเต่งอยู่อย่างนั้นแหละครับ เกมนะครับ นะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับ ผมจะชัตดาวน์อีกครั้งนะครับ คราวนี้เกมก็จะหายไปนะครับ นะครับ ตัวนี้เหลือตัวนี้ตัวเดียวนะครับ เราก็กดเข้าไปครับ จากที่เห็นเมื่อกี้เกมยังไม่มานะครับ ภาพมันเบลอๆนะครับ นะครับ จะย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็กดเข้าไปอีกครั้งหนึ่งครับ เกมมาแล้วนะครับ นะครับ วิธีนี้นะครับ ก็ หวังว่าเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ก็เอาไปใช้ประโยชน์กันนะครับผมนะครับ ใครทำไม่ได้ก็ติดต่อเข้ามานะครับ ผมทำให้นะครับ อาจจะมีค่าใช้จ่ายในการทำหน่อยนะครับผม ครับ สวัสดีครับ